อัปเดตสต็อกรถทำงานทำเงินไม่ว่าจะเป็นกระบะแคบกระบะตอนเดียว ตู้ทึบ ตู้แห้ง ตู้เย็น หรือสายลุยสี่คูณสี่มือเดียวป้ายแดงสำหรับใครที่สนใจรถของเราบอกเลยว่านะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสต้องดูคลิปนี้ค่ะ กระบะแคบสวยเดิมโรงงานฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญา มีรุ่นไหนบ้างมาชมกันค่ะ มาที่นี่เลยค่ะรีโวปี สองพันสิบหก สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หรือใครอยากได้โฉมใหม่ล่าสุดหน้าหมูป่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านี้ยังไม่พอ สายอีซูซุ ดีแม็ก ไปกันเลย ดีแม็ก แคป หนึ่งจุดเก้า ของแต่งครบชุดไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กเวลยางใหม่ทั้งสี่เส้น ปีใหม่ปีเก่าแจ้งได้เลย อยากผ่อนกี่บาท และสี่ประตูเราก็มีนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำอยากได้สีไหนจัดให้เลย ตามหาแคปยกสูงคันนี้เลยค่ะ น้องเอจัดมาให้ในส่วนของ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า Highlander ปี ยี่สิบสอง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ประวัติดีจัดเต็มไปเลย สายลุยสี่คูณสี่ว่ายังไงของเราปีใหม่ไม่ต้องพูดเยอะ รถเดิมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจะเอาเข้าสวนหรือทำอะไรก็แล้วแต่คันนี้คุ้มสุดๆ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ไม่สองหมื่นกว่าย้ำว่าไม่แท้ค่ะ ตรวจเช็คศูนย์ได้เลย ของแต่ง ห้าหมื่น ใส่ไปให้เต็มๆ ไม่คิดเงินสักบาท ขวัญใจตู้ซิ่งวิ่งงานจัดมาให้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อีซูซุ ดีแม็ก หรือ Toyota Revo ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญา สามารถผ่อนตัวเองได้ เลี้ยงครอบครัวได้ เลี้ยงภรรยาได้ ใครที่สนใจรถไปวิ่งงานนะคะ ออกรุ่นนี้ไปไม่ตกงานแน่นอน ที่สำคัญของเราช่วยทุกคันดันทุกเคส ประวัติดีหรือไม่มีประวัติก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะ มองหาอาชีพเสริมจัดคันนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชานมชาไข่มุก ชานมโต ชานมไม่โตนะคะ รุ่นนี้เอาไปแปลงได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นก๋วยตุงก๋วยเตี๋ยวอยากขายอะไรก็ได้ค่ะลูกค้า Suzuki Carry Food Truck ปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์ สองพันสาม ผ่อน ห้าพัน สนใจไหมจ๊ะ ซื้อรถกับน้องเอบอกเลยว่าเสรีไทยรถสวยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ศูนย์บริการเป็นของตัวเอง รถทุกคันซื้อมาไม่ได้ขายเลยค่ะ ตรวจเช็คเปลี่ยนยางตั้งศูนย์เปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนเอามาจอดแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนใจรุ่นไหนสเปคไหนนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรตรงที่น้องเอ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดแปด โดยตรงได้เลย โปรโมชั่นเดือนนี้น้องเอก็จัดมาให้จุกๆเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นโปรขับฟรี สาม เดือน ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า โปรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้ หนึ่งหมื่น กิโล โปรช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ สอง ปีกันไปเลย ใครที่สนใจนะคะ ลูกค้าออนไลน์สามารถจองเข้าบัญชีบริษัทพันเดียวจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยมีบริการส่งรถ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจรถของเราไม่มีปัญหา นึกถึงรถยนต์มือสอง อย่าลืมนะคะ นึกถึงเสรีไทยรถสวย นึกถึงเซลเอคนนี้ค่ะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส